แสนดีอยู่ไหนนะ
ก็นี่ไง
อยู่นี่หรือเปล่า แสนดีอยู่ไหนแสนดี
ปูปูหลับค่ะ
ไม่ได้อยู่ในถ้ำนี่แสนดี คุณแม่เห็นแสนดีไหมคุณแม่เห็นแสนดีหรือเปล่า แสนดี แสนดี แสนดี
เอ้า
เฮ้ยแสนดีหาย ฮะ แสนดี
แสนดีส่งเสียงสิ แสนดีส่งเสียงเลยค่ะ
แสนดีไปไหนนะ
แสนดีส่งเสียงสิ
แสนดีส่งเสียงหน่อยสิ
ฮัลโหล ส่งเสียงดิ ส่งเสียงเลย
แม่เห็นแสนดีหรือเปล่า
เอ๊ะทำไมพ่อไม่เห็นแสนดีนะ
แม่เห็นแสนดีหรือเปล่า
ส่งเสียงเลย อ่ะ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 
แสนดีอยู่ไหน แสนดีอยู่ไหน
น้อง1 ขวบแล้วค่ะ
แสนดีอยู่ไหนส่งเสียงหน่อย
งงอยู่
หรือมาหาก็ได้มาหาก็ได้ แสนดีมาหาหน่อยสิ
หาไหมนะ ก็แล้วแต่พ่อนะ ถ้าเกิดพ่อจะเล่นยังไงก็แล้วแต่พ่อนะ <laughs> ก็แล้วแต่นะ ดูท่าไปก่อน
แม่เห็นแสนดีหรือเปล่า
อ้าวยังไม่จบ
ก็แสนดีไม่มาหานี่
ยังไม่จบ ยังไม่จบ เอ๊ะ
มีอะไรมาโดนข้างหลัง เอ้าอยู่นี่นี่เองหายไปไหนมาแล้ว
<laughs>